สวัสดีครับ ผมเทพนะครับ วันนี้ผมจะมาพาเดินชมมหาวิทยาลัยที่ผมเรียนอยู่นะครับ ชื่อ University of South Carolina นะครับ โดยชื่อย่อก็คือ USC นะครับ แต่ว่าเป็นคนละ USC กับ USC ที่ดังๆนะครับ อันนั้นคือ University of Southern California นะครับ ก็เป็นตัวย่อเดียวกันครับ ถึงขนาดว่ามีคนล้อว่าที่นี่คือ USC ปลอมนะครับ เพราะว่าดังสู้เขาไม่ได้ครับ คนจะชอบสับสนกัน คิดว่าเป็นอีก USC หนึ่งครับ แล้วก็เป็นปัญหาถึงขนาดว่าเมื่อสามสักสามปีที่แล้วเนี่ย ทางมหาลัยเนี่ยพยายามเปลี่ยนชื่อย่อตัวเองครับ เป็น U of เอส ซี นะครับ แต่ว่าทางศิษย์เก่าเขาก็ไม่พอใจกันครับ เมื่อปีที่ผ่านมาเขาก็เลยเปลี่ยนกลับเป็น USC อีกรอบครับ ผมจะขอเริ่มจากตึกที่ผมคิดว่ามีชื่อที่สิ้นคิดที่สุดในมหาลัยนี้ครับ โดยตึกนี้มีชื่อว่าตึก สามร้อย Main นะครับ ซึ่งก็คือเป็น address ที่อยู่ของตึกนี้ครับ คือเลขที่ สามร้อย ถนนเมนครับ ตึกนี้เป็นตึกของคณะ Engineering and Computing ครับ ซึ่งคือคณะที่ผนวกระหว่างวิศวะกับคอมพิวเตอร์เข้าด้วยกันนะครับ ซึ่งเป็นคณะที่ผมเรียนอยู่ครับเลยไปจากตึกนี้เพื่อนๆจะเห็นทางรถไฟครับอยู่ตรงหน้านี่ครับ โดยเพื่อนๆอาจจะแปลกใจว่าทำไมถึงได้มีทางรถไฟตัดทะลุผ่านกลางมหาลัยนะครับ ก็ผมก็ต้องขออธิบายในที่นี้นะครับว่า มหาลัยของอเมริกาเนี่ยใช้วิธีการขยายพื้นที่โดยการซื้อที่รอบๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วก็สร้างอาคารมาที่หลังครับ ในกรณีนี้ก็คือว่ามหาลัยนี้เริ่มขยายพื้นที่จนทะลุข้ามมาอีกฟากหนึ่งของทางรถไฟครับ ก็เลยมีกลายเป็นว่ามีทางรถไฟตัดทะลุผ่านมหาลัยนะครับ ส่วนตึกที่อยู่ตรงหน้านี้ครับ ตรงขวามือนี้ก็คือเป็นหอพักของนักศึกษานะครับ มหาลัยนี้เนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องการเรียกว่าทำกำไรจากนักศึกษาระดับปริญญาตรีนะครับ โดยสำหรับนักศึกษาปริญญาตรีเนี่ยทุกๆคนเนี่ยจะต้องอาศัยอยู่ในหอพักของมหาลัยแล้วก็ซื้อตั๋วอาหารด้วยนะครับ ซึ่งทำให้มหาลัยเนี่ยมีรายได้คงที่จากการที่ขายที่อยู่ที่พักอาศัยและอาหารให้กับนักศึกษาสำหรับปีปีหนึ่งครับจะบังคับใช้สำหรับนักศึกษาปีหนึ่งนะครับสำหรับนักศึกษาปีสองขึ้นไปเนี่ยนักศึกษาสามารถที่จะไปเช่าอพาร์ตเมนต์อาศัยอยู่ข้างนอกได้ และตรงหน้านี้ก็เป็นสวนเพาะปลูกของมหาลัยนะครับ ที่ให้สำหรับนักศึกษาสามารถเอาพืชมาปลูกได้ นี่ก็เป็นหุ่นไล่กานะครับ เลยไปตรงหน้าจะเริ่มเห็นรถใช่ไหมครับ เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเป็นถนนนะครับ ก็จะเห็นรถวิ่งผ่าน ก็เพราะ ด้วยเหตุประการเดียวกับทางรถไฟเมื่อกี้นะครับ เพราะว่ามหาลัยขยายตัวเพิ่มไปเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทีหลัง ทำให้ในที่สุดแล้วเนี่ยกลายว่ามีถนนตัดผ่านมหาลัยนะครับ ข้างหน้านี่เพื่อนๆจะเห็นเสา Emergency นะครับ โดยถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินเหตุร้ายอะไรเนี่ยนักเรียนสามารถที่จะมาที่เสานี้แล้วกดปุ่มสีแดงได้นะครับ จะได้ มีคนมาช่วยนะครับ พอเริ่มเข้าใกล้กลางมหาลัยเพิ่มขึ้นก็เริ่มจะเห็นนักเรียนเดินไปเดินมานะครับ จริงๆแล้ววันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ แต่ก็เนื่องจากว่ามหาลัยกับหอพักเนี่ยก็อยู่ด้วยกัน ใกล้ๆกันครับทางซ้ายมือก็เป็นหอพักเหมือนกันนะครับ หอพักนักศึกษา ก็เลยมีนักศึกษาเดินไปเดินมาอยู่นะครับ ตรงหน้านี้ทางซ้ายนะครับข้ามถนนไปเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นหอพักนักศึกษาเหมือนกันครับ ก็ถึงกับว่ามีคนล้อกันว่ามหาลัยนี้เนี่ยหลังๆเนี่ยเอาแต่สร้างตึกหอพักนักศึกษาแล้วก็พยายามรับนักศึกษาเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อทำรายได้นะครับ แต่จริงๆแล้วมหาลัยก็เป็นมหาลัยของรัฐนะครับก็ได้รับเงินสนับสนุนของรัฐก็ไม่รู้ว่าจะ พยายาม รับนักเรียนเพิ่มมาเพื่อเพิ่ม รายได้ทำไมนะครับ เพื่อนๆอาจจะเห็นไม่ชัด แต่ว่าจริงๆแล้วทางทางเดินตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นเนินนะครับ ค่อนข้างชันพอสมควรเลยครับ สมัยที่ผมเพิ่งมาอยู่ที่เป็นครั้งแรกเนี่ยกว่าจะเดินขึ้นเนินได้นี่ถึงกับหอบเหมือนกันในบางครั้ง แต่หลังๆก็สามารถเดินได้สบายมากครับ เริ่มจะชินแล้ว เมืองนี้นี่ค่อนข้างจะมีเนินเยอะครับ บางเนินก็ชันมากๆเลยด้วย ขนาดว่ารถนี่แทบจะไม่วิ่งผ่านเนินนั้นกันเลย ที่เห็นนี่จริงๆอยู่ยังอยู่ในกลางมหาลัยอยู่นะครับ แต่ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็มีเนี่ยสี่แยกมีรถวิ่งไปวิ่งมาเยอะแยะนะครับ มหาลัยนี้ค่อนข้างจะมีขนาดใหญ่ครับ ครอบคลุมหลายบล็อกมากเลยครับ ก็เลยจะมีถนนตัดผ่านเยอะเลยครับ กลางมหาลัย ตรงนี้เป็นแยกที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็เลยมีสวิตช์สำหรับกดเพื่อรอสัญญาณไฟการข้ามถนนนะครับ ก็กดซะแล้วก็ <coughs> รอนะครับจนกว่า ไฟจะ ขึ้นสัญญาณให้เราข้ามได้นะครับเห็นสัญญาณจากฝั่งตรงข้าม ส่วนมหาลัยเนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเห็นว่ามันมีรั้วนิดหน่อยนะครับ เพราะว่านั่นจริงๆแล้วเป็นรั้ว ของ มหาลัยที่ค่อนข้างเก่าครับ ถ้าเป็นตึกส่วน ที่ขยายใหม่ๆเนี่ยก็จะเลิกทำรั้วแล้วครับ เพราะมันมันไม่รู้จะมีรั้วทำไมครับ เพราะว่ามันโตขึ้นเรื่อยๆ ตึกทั้งขวามือนี่ก็เป็นหอพักนักศึกษาแล้วนะครับ มีหอพักอยู่เต็มมหาลัยเลยครับ ประเภทว่า ตอนนี้ก็ยังสร้างหอพักอยู่นะครับ ก็ยังมี อยู่อีกมุมหนึ่งของมหาลัยก็มีกำลังมีการสร้างหอพักเพิ่มขึ้น อีกหนึ่งหรือสองอาคารครับ อ๋อจริงๆต้นไม้แถวๆนี้เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะตรงทางเดินเนี้ย ผมจำได้ว่ามีต้นซากุระปนด้วยครับแต่พอดีว่าตอนนี้มัน เดือนเมษาเริ่มจะร้อนแล้วก็เลยร่วงหมดแล้วนะครับคิดว่าอาจจะเป็นต้นนี้ก็ได้ครับ อ่าน่าจะพวกต้นที่โกนๆพวกนี้ครับจริงๆแล้วมันเป็นซากุระนะครับ ตรงหน้าที่จะเริ่มเห็นแล้วก็คือเป็นเป็นป้ายรถป้ายรถประจำทางครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทางมหาลัยนี้ก็จ้าง อ่า พวกบริษัทเดินรถประจำทางครับมาเดินรถที่วิ่ง อ่าทั่วมหาลัยนะครับเพื่อรับส่งนักเรียนนะครับ ก็ถ้าคล้ายๆแบบจุฬาที่มีรถบ๊อบนะครับส่ง อ่านิสิตจากกลางมหาลัยไปที่สยามอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มหาลัยนี้ก็มีรถประจำทางครับสำหรับวิ่งรอบมหาลัยครับก็มีหลายเบอร์เหมือนกันครับ ครับสิบห้าก็สิบหก สิบเจ็ดอะไรเนี่ยครับก็วิ่งไปแล้วแต่ ตำแหน่งนะครับ ที่เห็นตรงหน้านี้ก็เรียกได้ว่าเป็นตำแหน่งใจกลางมหาลัยในปัจจุบันนะครับโดยทางซ้ายมือก็จะมีบ่อน้ำมีน้ำพุนะครับแล้วทางขวามือก็จะเป็นห้องสมุดนะครับ แล้วก็จะมีสวน ออยู่รอบๆบ่อน้ำพุครับ ที่นักศึกษาสามารถมานั่ง เล่นหรือว่าทำอะไรได้นะครับ ทางขวามือก็เป็นห้องสมุดของมหาลัยนี้ครับชื่อห้องสมุดโทมัสคูเปอร์นะครับ หรือที่นักศึกษาจะเรียกกันสั้นๆว่าทีคูปนะครับ ที่เห็นนี่อาจจะเห็นไม่สูงนะครับก็เห็นเป็นห้องสมุดสองชั้นนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยห้องสมุดนี้เนี่ยมีชั้นใต้ดินลึกลงไปอีกห้าชั้นเลยนะครับรวมเป็นเจ็ดชั้นนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่านี่เป็นรูปปั้นใครนะครับ ก็เราก็จะเห็นนักศึกษาเนี่ยมานั่งอาจจะพักผ่อนหรือทำงานในบริเวณนี้นะครับ ซึ่งเป็นบริเวณเปิด กว้างนะครับสำหรับให้นักศึกษามาใช้งานได้นะครับ ส่วนอาคารเห็นตรงหน้านี้ก็เป็นอาคารชื่อ Russell House นะครับ โดยอาคารนี้เนี่ยก็จะมีสำนักงานทำการหลักๆสำหรับ ให้การให้การบริการนักศึกษานะครับเช่นทำบัตรนักศึกษาหรือแม้แต่มีบริการส่งไปรษณีย์อยู่ที่ชั้นใต้ดินนะครับแต่หลักๆที่นักศึกษามาที่ Russell House ก็นะครับก็คือมันเป็นห้องอาหารด้วยครับเป็นห้องอาหารใหญ่สุดของมหาลัยนะครับ ก็ถ้าเกิด เพื่อนๆซื้อ meal plan ที่โดนบังคับซื้อนะครับสำหรับเด็กปีหนึ่งนะครับก็จะต้องมาเอาตั๋วมาแลกอาหารที่นี่นะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับแล้วก็ไม่ใช่เวลาอาหารด้วยก็เลยไม่ค่อยเห็นนักศึกษาในโรงอาหารสักเท่าไหร่นะครับ ร้านก็ดูเหมือนจะยัง ไม่ค่อยจะแน่นสักเท่าไหร่นะครับ ตรงหน้านี่ก็เคยเคยเป็นถนนนะครับ เคยเป็นถนนธรรมดาเนี่ยครับ แต่เนื่องจากว่ามหาลัยนี่แบบยึดไปแล้วนะครับ ถนนอันนี้ ปัจจุบันก็ถนนเนี่ยถูกปิดครับ เป็นทางเดินให้กับนักศึกษานะครับ ไม่ให้มีรถแล่นผ่านแล้วนะครับ ปิดประตูตายครับ ปกปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดมีอีเวนต์อะไรเนี่ยเขาก็จะมาจัดกันที่ถนนตรงนี้นะครับ ตรงหน้าตึกรัสเซลเฮาส์นะครับ เช่นอาจจะบางทีอาจจะมีแบบ farmer market ครับมาขายสินค้า จาก ฟาร์ม หรือบางทีก็มีจัดงานอีเวนต์ครับนักศึกษามาแบบ อยากตั้งเวทีการแสดงร้องเพลงอะไรนี้ก็จะมาทำกันบนถนนนี้นะครับ เนื่องจากเป็นพื้นที่กว้างนะครับที่สามารถทำอะไรก็ได้ครับ อ้าวจริงๆวันนี้เหมือนว่าเขาจะเปิดประตูนะครับ แต่ว่า ก็คงไม่ค่อยมีคนรถผ่านหรอกครับ เพราะว่าปกตินี่ผ่านไม่ได้นะครับ ประตูปิดตายครับ วันนี้เพราะเป็นวันอาทิตย์ ก็จะเริ่มเห็นว่ามีรั้วนะครับ เพราะว่าบริเวณตรงหน้านี่ครับเป็นบริเวณที่ค่อนข้างจะเก่ากว่าครับ ของมหาลัยนะครับ สมัยที่ยังจะสร้างรั้วอยู่ครับ อ้าวอ๋อนั่น นั่นดูเหมือนว่าจะมีนักศึกษาที่จะมาถ่ายรูปนะครับ รับปริญญานะครับ อ่าเดือนนี้ก็เดือนเมษาแล้วนะครับ เดือนหน้าเขาก็เริ่มจบกันครับ ก็ มีการเตรียมซื้อชุดครุยถ่ายรูปรับปริญญากันแล้วครับ
By the time I was I I I remember having to
ก็ส่วนเก่าของมหาลัยนี่จะมีต้นไม้เยอะครับ สวนเยอะไม่เหมือนกับพวกส่วนใหม่ที่ซื้อที่ที่หลังนะครับ ที่จะมีแต่ตึกนะครับ อ่าส่วนมากเนี่ย พื้นที่เนี่ยส่วนที่รอบๆเนี่ยที่สร้างมาที่หลังเนี่ยจะสร้างตึกเต็มพื้นที่นะครับ อาจจะเพราะว่าที่มันแพงครับ <laughs>
But
ก็จะเห็นเสาสำหรับ หาเหตุฉุกเฉินนะครับ อยู่ได้ทั่วไปในมหาลัยนะครับ นั่นก็เหมือนจะเป็นนักศึกษาที่ถ่ายรูปรับปริญญานะครับ ก็จะเห็นว่ามีถือชุดครุยสีดำๆนะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยนักศึกษาปอตรีผู้หญิงนะครับ จะมักจะใส่ชุดเดรสสีขาวนะครับ ก่อนที่จะใส่เสื้อคลุม ชุดครุยนะครับในการถ่ายรูปรับปริญญา ส่วนผู้ชายมักจะใส่สูทนะครับ ตรงหน้าเนี่ยจะเริ่มเห็นมีรั้วเตี้ยๆนะครับรั้วเหล็กเตี้ยๆอยู่ครับที่มีรั้วเนี่ยอยู่กลางมหาลัยเนี่ยเพราะว่าบริเวณที่ที่จะเข้าไปครับข้างหน้าเนี่ยเป็นบริเวณที่เก่าแก่ที่สุดของมหาลัยนะครับโดยเป็นบริเวณที่ชื่อว่า Horseshoe นะครับ หรือคือเกือกม้าครับโดยที่มีชื่อว่า Horseshoe เนี่ยเพราะว่าบริเวณนี้หน้าตาเหมือนเกือกม้าโดยเป็นรูปทางเดินรูปตัวยูนะครับ ซึ่งเป็นบริเวณที่เก่าแก่ที่สุดของมหาลัยนี้ครับปัจจุบันนี้ก็เป็นเหมือนสวนสาธารณะประจำมหาลัยนี้ครับมีพื้นที่โล่งกว้างเป็นสวนขนาดใหญ่อยู่กลางมหาลัยครับ โดยบริเวณนี้เป็นบริเวณดั้งเดิมที่เริ่มขึ้น ที่มหาลัยเริ่มก่อตั้งขึ้นครับในปีคศหนึ่งแปดศูนย์หนึ่งครับหรือปีพศสองสามสี่สี่นะครับ โดยอาคารที่อยู่รอบบริเวณฮอชชูเนี่ยคืออาคารตั้งต้นของมหาลัยนี้ในสมัยที่ยังเรียกว่า College of South Carolina นะครับ ก่อนที่มหาลัยนี้จะเริ่มกว้านซื้อที่ดินรอบๆครับแล้วขยายตัวเรื่อยๆจนมีถนนตัดทะลุมหาลัยไม่รู้กี่ถนนนะครับ ถึงแม้วันนี้จะเป็นวันอาทิตย์ก็มีคนเดินผ่านไปผ่านมาผ่านมาพอสมควรนะครับ เพราะว่า ถึงจะอยู่กลางมหาลัยเนี่ยก็ถือเป็นสวนสาธารณะที่ใครๆก็เข้ามาได้นะครับ แล้วก็ใช้งานได้ครับ ข้างหน้านั่นก็เหมือนว่าจะเป็นคนถ่ายรูปรับปริญญาอีกแล้วนะครับ ที่เห็นไกลๆตรงประตูนะครับ ครับก็มีคนเหมือนจะมานั่งปิกนิกในสวนอยู่หลายกลุ่มนะครับ